สบายดีทุกคนสบายดีเมื่อสุขุสุคนเดี๋ยวพบกับค่อยซอกสมสุกสาวภูไทคือเก่าทุกคน มื้อนี้กา ค่อยกลับมาโคกอีแล้วทุกคนมาหาเฮ็ด แต่มากะ เห็นไทยนาถมมานั้นล่ะทุกคนเอ้ยจักเขาหูจักเนาะเลยขนาดคอยอยู่บ้านเนี่ยคนยังมีหูจัก ตอนนี้กะ มาตั้งแต่ห้าอันหกโมงทุกคน มากับอีแม่สองคน มาแล้วก็รอหาเห็ดไปหน้าเลย เห็นเห็ดพอแล้ว นี่นี่มานี่นะ
นี่นี่
มานะนี่ อือนี่
อันนี้นี่ มันผมหมอนะ
อืม
นี่ แล้วก็อ่ะ นี่ก็ดีแล้ว
ไทย ไทยบ้านนาทม ไทยบ้านนาทมกะหากะไปที่นี่ทุกคนกระเจ้าอีเลยยังหูจักค่อยบีหูจักกระเจ้าหูจักทุกคน มานั่นนี่ทุกคนอ้ามึงเยอะนึงน่ะนี่ นี่ พูนี่
จักเรา
นี่ทุกคน อืม สะโอนเด้ทุกคน นี่
บาไปถึงยาวไปโอเค
อืมทุกคนนี่ อืม อ่าทุกคนมาหันแม่ นี่ นี่พูดทุกคน ป้าทุกคน อืมอืม โอ้เขามีหูจักทุกคนเอ้ยเฮ้ยนี่ เขาหูจักก็ค่อยบีแพ้เขาอีก บีท่านเขา ป้าทุกคน นี่ นี่นะ สามดอก
วันผมที่บ้านไม่รู้จัก
ไทยวันอาทิตย์ไม่ได้ยังหูจักทุกคนค่อยค่อยบีหูจักหนัก ค่อยว่าค่อยเรามาก่อน มาเจอเห็นไทยนาถมอยู่นี่ทุกคนเอ้ย อ่ะอีเมกอะกวาดไปทุกคน นี่ นี่นะ อ่านี่นะ นี่ทุกคน โอ้ อีเมเก็บเอาเก็บเอาอยู่ นี่นะทุกคน
เดือนหน้า ไปปีก็จะมีเลย
ไปเบิ่งเนาะแม่ หาทุกคนมาเตะแนวนี้ นี่ ป้านี่นะทุกคนดกเยอะนึง นี่ทุกคน นี่น้อยนี่น้อยก็เอาทุกคนเออบ้าเขามาน้ำลังห้างกะเขาก็เอาค่อยๆนี่ เขาเอาแห้งเขาแห้งเอาหมดเลยทุกคนบีจ้งไว้เลยนี่ อุ้ยสองอัน ห้าดอกอุ้ยนี่เนี่ย ชิเลอรี่แล้วก็อุ้ยนี่นี่ทุกคน อุ้ยนี่ อุ้ยนี่ทุกคน หนึ่ง สาม สามดอกนี่ทุกคน เป็นอุโมงค์นะนี่ อืม ได้กินเห็ดพอไม้ปีทุกคนเอ้ย คน สองดอก มานี่ทุกคน อืมนี่ ดอกเยอะขนาด ข้างหน้าก็มีทุกคนนี่ เห็นบ่เห็นละทุกคน นี่ ที่เลิก มาทุกคนนี่ มาพวก มานี่ อุ้ย ดูนี่ ดอกเยอะแล้วกะ งั้นทุกคน ยาเห็ดเพาะนะโคตร ยาเห็ดเพาะ นะสลานอยู่ตอนนี้นะ คัน อ้อคันยามันอ้อตอนนั้น อันนั้นนะ สลานอยู่เลยทุกคน มาหยามาทำเงิน มาโหดหน้าแล้วทุกคนเอ้ยมาโหดหน้าแล้วกะ ยี่ไปเบิ่งเฮ็ดดินต่อทุกคน ไปเบิ่งน้ำเดียวว่ามาลาซีได้ป่ะทุกคน เอามาสิมานคือเมื่อวานนี่วะ เห็นเห็ดแล้วทุกคน มันน้อยนิดนึง นี่ นี่ทุกคน สวยงามมาก เห็นอีลานดอกหนึ่งทุกคน นี่ นี่ตีนตะแพงอะไร อืมมาแล้วทุกคนเลย มาหอดเทงละ มีได้มีมี่ไปโทหมด ได้ ไปหาเห็ดได้พัก ได้พักน้ำได้พักคะได้พักบง ยกเว้นเห็ดทุกคน วันนี้ฮาซิมาแกงเห็ดเพาะนะทุกคนแม่นพ่อแม่ แกงเห็ดเพาะทุกคนเอามาให้หน่อย เห็ดเพาะเอามาน้ำทางนะทุกคนในหลายเติบนะ เห็ดเพาะ เห็ดเพาะ ใส่ละถ้วยหนึ่งทุกคน เขาเอาหมดทุกคนเอ้ยมาสื่อไทยนาทมกับยูฮันทุกคน จักหูจักแน่เลยว่ายูฮันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพออ้อเขาค่อยเอาบ่เลย ค่อยหากะหูปีนี้ทุกคนอีแม่หากะบอกเฮอปีนี้ ล้างเห็ด แกงทุกคนมัน
ตักล้างซื้อที่หันไปผีเข้าน้ำ ขนม มันทะเลาะอ่อน
ได้ถ้วยนี้ทุกคน ได้หลายเติบนะ เฮ็ดเพอนางนะทุกคน คอยมีคือหมู่เด้อคอย คอยเยอะกินตอนแบบมันมันแข็งแข็งแล้วก็เคี้ยวกรุบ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 นะทุกคนแซ่บ ก็เริ่มมันละออลายเด้คอยอยากกินแบบสะใจ คอยเฮ้ยคอยเห็นอยู่เฟซกะคอยอย่าห้องอย่าให้คอยจะกิน กว่าคนมานี่ทุกคน นี่ ดอกใหญ่ๆแบบดอกใหญ่ๆ พักก็ไม่ได้มาทุกคนเอ้ยเดี๋ยวพอเราหูจักว่า เฮ็ดละได้เฮ็ดเนาะมีหูว่ามันละได้เฮ็ด นี่กับมาเส่งโดงเด้อซื้อทุกคน เยอะอันเมื่อวานนี่เขาได้ปลายๆนึงเนาะคิดว่ามันอันนั้นละ คิดว่ามันละมีอ้ออีทุกคนเอ้ยแล้วผัดมาแล้วผัดได้จะเจอได้ ได้เขาจะเจอ ได้กับพอแล้วเสาทุกคน มาตั้งแต่หกโมงเสา หกโมงศูนย์ศูนย์ อันหน้าค่อยผัดไก่เนาะ อาจจะรถไทยนะทมจอดอยู่ค่อยวะเขาชึ่งให้เพราะว่าค่อยวะเขามาเบิ่งดินทุกคนเบิ่งซื้อเขามาหาเขาเบิ่งเฮ็ด เขาจะไปโซนเขา พระเจ้าก็มาซื้อดินไก่ให้ได้ทุกคนไปซื้ออยู่พี่อยู่แถวค่อยพี่อยู่กระต้อง แถวพี่ อยู่พี่นาดินหลายทุกคนแถวบ้านกุนหินอันบ้านอันนั้นผู้กับบ้านกูน้ำแรงกันยังมาซื้ออยู่แต่พี่ทุกคน ดินที่พี่มันกว้าง อืม ทุกคน ได้หลายเติบได้ได้อัน ก็ยาเยอะนะทุกคนแต่แต่กินก็เยอะคือเก้าค่อยสึกขัดประเภทเฮ็ดนี่นะ ถ้าเบิ่งอีอัน ต่อไปก็คือเฮ็ดตาบทุกคนแถวแถวนี้นะแบบเฮ็ดตาบนะดอกเยอะดอกใหญ่อีแม่บอกนะ ก็เยื่อมออกละ เองมาดิกะ เดี๋ยวละ ไม่ค้างได้ปะนี่ อืม ฟ้ากัดตึงหือตึงหือให้พี่โต๊ะกินเธอทุกคน ว่าโต๊ะคำกาค่อยแน่ ขานำทุกคนประคากันงามงาม หยดโจโจทั้งหมด กินกับตำมะฮุ่งได้เนาะ ทุกคน มาเก้งค่อยนา เยอะซ้ำนี้แล้วก็มีเยอะอีเลยทุกคนมีฮูว่ามันเป็นมาเก้งแนวเลอ ว่ามาเก้งเยอะผัด เยอะซ้ำนี้แล้วก็มีเยอะเลยทุกคน นะคะเยอะซ้ำนั้นแล้วก็มีเยอะเลยค่อยเสือว่ามาเก้งที่แบบอีแม่เอามาขายนะเนาะทุกคน หากก็เป็นปีนี้ดอก อันนั้นก็ โกมะนาวทุกคนตายไปแล้ว มึงแน่อากาศนะทุกคนครึ้มฝนแต่ว่า ฟ้ากระห้องอยู่แล้วตึงฮือตึงฮืออยู่แต่แต่ว่า มีตกทุกคน ฮ้อนเอาไม่ง่ายตอนนี้กะแต่ว่ามีตก เอาเห็ดเอาเห็ดเดี๋ยวออกกับยังเนาะ อันนั้นก็ห้างเฟิงทุกคนเลย อ่าคนแล้วทุกคนนี่ จะปรุงแล้วก็ค่อยก็เอาผักคะเสื้อทุกคน ขาลง อ่า เอาผักคะลงก่อน ผักคะก็ยอดจั่วโจะทุกคนเลย อืม
มาเด้อทุกคนกินข้าวเช้าแกงเห็ดเผาะ มาใหม่
อันนี้หวังฟองมันไหมตรงนี้ไหม มาเด้อทุกคนมากินข้าวเช้า กินแกงให้เพาะทุกคน อืม
ๆเห็ดเผาะหนัง
มาปือนั่นแหละ
เป็น
มาอีกคนทั้งเบิดทุกคนเลย ถ้าเราท้องก็เอ้ยเรายังหูจัก
เขาเคยเอาเขารู้จัก
บัดคอยอยู่บ้านผัดคอยบิวจ้าว่าเฮ็ดอ้อยอยู่ห่านทุกคน
เมื่อวานแกงเห็ดน้ำเพิ่งวันนี้กินแกงเห็ดเพาะ มื้ออื่นต้องกินแกงเห็ดละโงก
เอาเฮ้ยเอางอกมาเคี่ยวแล้วเก
เห็ดบดจะถ้าไปหาอีกคนอื่น เห็ดบดก็เอาอีกแล้ว
กินข้าวอยู่หน้าแซ่บทุกคนมีคือกินข้าวอยู่เฮือนน่ะ